คลิปนี้จะซ่อม Macbook Pro สิบสาม นิ้วนะครับ ปี สองพันสิบสอง อาการเปิดไม่ติดนะครับ ลูกค้าส่งมาจากต่างจังหวัด ก็ ลงมือเลยครับ ก็เริ่มจากการวัด ว่าช็อตไหมนะครับ ตาม step เลย โอเค ไม่ช็อต จ่ายไฟครับ โอเค แค่นี้ก็รู้แล้วครับว่าอะไรเสีย ไหมครับ ไฟเข้า ไม่ครบนะครับ ผมก็จะ หาอะไร ติดแล้ว เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับงานซ่อม Macbook Pro สิบสาม นิ้วปี สองพันสิบสอง นะครับ อาการลูกค้าส่งมาคือเปิดไม่ติดตอนนี้แก้ไขให้ใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งาน MacBook นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเราก่อนได้นะครับ เรามีบริการให้ความช่วยเหลือบางอาการสามารถแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้นะครับ หากแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองแล้ว เครื่องยังมีปัญหาก็สามารถส่งมาซ่อมได้ เรารับซ่อมทั่วประเทศนะครับผม คลิปนี้จบแค่นี้นะครับ MacUp Studio ขอบคุณมากครับ